สาม ขอถอดความตามบททศชาติ ของจอมปราชญ์พุทธองค์จำนงแนว ตามเรื่องเก่าเล่าต่อพอเป็นแนว แห่งดวงแก้วผ่องผุดพุทธองค์ กล่าวตามบททศชาติศาสนะ แห่งองค์พระนำพุทธจุดประสงค์ ชาติที่หนึ่งใคร่หลุดกามพ้นหนามพง เสวยชาติเป็นองค์พระเตมี ชาติที่สองเสวยเป็นมหาชนก ตามชาดกถ้อยความตามวิถี คือธรรมบทวิริยะบารมี ความเพียรชี้เห็นช่องเป็นของงาม เสวยชาติที่สามตามกล่าวขาน เป็นกำเนิดพระกุมารสุวรรณสาม มีเมตตากรุณาพยายาม โปรดติดตามต่อไปจะได้บุญ ได้กล่าวแล้วว่า พระพุทธเจ้านั้น ก่อนที่จะบรรลุโพธิญาณเป็นพระศาสดาแห่งศาสนาพุทธนั้น ก็ได้บุญบารมีคุณธรรมความดีที่ได้สั่งสมกันมาหลายชาติหลายภพ ชาติก่อนๆของพระองค์เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ที่เป็นเรื่องเล่ากันมามีกว่า540กว่าชาติ แต่ชาติที่สำคัญสำคัญอันแสดงถึงคุณธรรมความดีที่ยิ่งใหญ่ มีพอเป็นที่คุ้นกันนั้น10 ชาติ แต่ละชาตินั้น มีลักษณะธรรมเช่นไร ทางเราก็ได้พรรณนาเป็นเรื่องราวผ่านไปแล้วถึง2 ชาติ อันได้แก่ชาติที่หนึ่งพระเตมีบำเพ็ญเนกขมะบารมี ชาติที่สองพระมหาชนกบำเพ็ญวิริยะบารมี และคราวนี้ เราจะพรรณนาเป็นภาพให้ท่านได้จินตนาการในชาติที่สาม พระสุวรรณสาม บำเพ็ญเมตตาบารมี ซึ่งไม่ต้องแปลความก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า คือความเมตตากรุณา ขอจงได้ติดตามฟังพวกเรา ที่จะรับใช้ให้ความบันเทิง หวังว่าพอจะเป็นสาระสำหรับผู้ที่มีธรรมเป็นหนทางให้ท่านได้เข้าถึงพระพุทธองค์ได้ดังนี้เถิด
อ้าวมีกระแสรับสั่งให้หยุดขบวนเดี๋ยวนี้
เห็นฝูงสัตว์แล้วกันนั่นเหรอ
เงียบสิเห็นไหมเล่ามันมาส่งนะพระองค์บอกพระหัตถ์ให้พวกเราเข้าที่ซุ่มนี่เจ้ายังจะไปยืนถามอยู่ได้ปะโถเอ้ยนี่ขืนเสื้อซากแบบนี้นะอย่างมากก็ได้เป็นทหารเลวอย่างเงี้ย
แม่ท่านมือละก็ได้ทีขี่แพะไล่เชียวนะข้าพเจ้าจะรู้ได้ยังไงเพราะอยู่ๆก็ได้หยุดกันกระทันหันอย่างเงี้ยเหตุอาจจะไม่ใช่เพราะเห็นสัตว์ที่ตามล่าก็ได้แต่อาจจะเป็นศัตรูหมู่ประจาที่อื่นก็ได้ ข้าพเจ้าจะได้ทันระวังตัวหรือป้องกันมิให้พยันตรายจู่โจมถึงพระองค์
เจ้าโง่เอ้ยจริงๆนะพระองค์จู่โจมเข้าพงไพรครั้งนี้ก็เพื่อจะประสงค์ล่าสัตว์ไม่ใช่ที่จะไปรบทัพจับศึกกับใครที่ไหนแว่นแคว้นแดนนี่ก็เป็นปัตตภีของพระองค์ใครที่ไหนมันจะมากล้าแหยม
เอาละเอาละท่านหมื่นตัวท่านเองนั่นแหละจะทำให้ขัดพระทัย ทุกคนเขาหลบเข้าบังไพรกันหมดแล้วเห็นไหมเหลือแต่ตัวท่านหมื่นนั่นแหละยังยืนแหม ดูชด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 ประเดี๋ยวเถอะหัวจะขาด
จะไว้แล้วทำไมไม่รีบเตือนล่ะเฮ้ยบุตรอยากจะไปเฮ้ยเฮ้ย
ไปดีกว่า
พี่กะเหว่าจ๋า มนุษย์พวกเนี้ยกำลังจะทำบาปอีกแล้ว
ไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่ดุร้ายเท่าสัตว์มนุษย์ น้องสาริกาก็เถอะทำเป็นเจ้ยแจ้วไม่ระแวดระวังจะถูกเขาจับไปขังกรงบังคับให้เจ้าพูดเหมือนมนุษย์ใจบาปพวกนี้
พี่กาเหว่าพอจะรู้หรือไม่ว่าคนพวกเนี้ยมาจากไหนเป็นใครกัน
อ๋อก็พระบิลยัคราชพระราชาแห่งเมืองพาราณสีเจ้าไม่รู้จักดอกเลย
เป็นถึงพระราชา ทำไมถึงได้ซุกซนออกทำร้ายสัตว์ตัดชีวิตแบบนี้ ทำเหมือนอย่างกับท่านนั้นอดอยากซะเหลือประมาณ
<laughs> ขอหัวเราะแบบกาเหว่าหน่อยเถอะ
แหมพี่กาเหว่าทำไมต้องหัวเราะด้วย
<laughs> หัวเราะด้วยความแค้นหัวเราะเพราะอยากจะพูดอยากจะประจานสันดานของมนุษย์โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจวาสนาเพราะเขาจะเห็นการล่าฆ่าสัตว์เป็นเกมกีฬา พวกเขาจะเป็นสุขเหลือเกินหากได้ฆ่าหรือทำลายสัตว์ป่าลงได้สักตัว
น่าอนาถแท้
นี่แหละถึงต้องหัวเราะไง หัวเราะด้วยความขมขื่นกับค่านิยมของมนุษย์สัตว์ป่าทุกวันนี้เหลือไม่เท่าไรแล้วลูกหลานเกิดมาภายหลังคงจะรู้จักสัตว์ได้ก็แต่ในรูปว่ากระมัง
พี่กาเหว่าชักจะพูดมากแฮะ
บอกแล้วว่าไม่อยากพูดแต่เมื่อน้องสาริกาถามก็ต้องตอบเมื่อตอบแล้วมันก็ไปหลายเรื่อง เพราะพี่น่ะอัดอั้นตันใจมานานได้ระบายเสียบ้างก็สบายใจเหมือนกัน
ดูโน่นสิพี่กาเหว่า พวกพี่กวาง พี่เก้ง พี่กระทิง พี่หมูป่าตามกันมาเป็นแถวเลย
<laughs> ขอหัวเราะให้กับความหายนะหัวเราะให้กับความตายของพี่สิงสารสัตว์เบื้องหน้าด้วย
เอ๊ะ แทนที่พี่จะส่งเสียงช่วยเหลือพวกเขา
<laughs>
กลับมายืนหัวเราะ
เราจะไปขัด หรือฝ่าฝืนชะตาเขาเหล่านั้นได้ยังไง
พี่กาเหว่าพูดชอบกล ไม่เอาล่ะ ฉันจะไปช่วยพวกนั้น
เดี๋ยวสาริกาน้องพี่เอ๋ย จงพินิจพิจารณาสิ พวกพี่เก้งกวางสัตว์ใหญ่น้อยมันเดินตามใครมาเห็นไหม
อุ๊ย ตามมานพน้อยรูปงามคนนั้น บุรุษผู้มีผิวพรรณเหมือนเอาทองไปทา
ใช่แล้ว มานพน้อยผู้งดงามเจ้าของนามสุวรรณสาม ของพี่ของเจ้าน่ะเองล่ะ
ทั้งสุวรรณสาม ทั้งพี่สัตว์ทั้งหมด จะรู้บ้างไหมว่ามีภัยอยู่รอบตัวละ
ตัวเองไม่รู้แต่เทวดาฟ้าดินรู้
พี่โพดชอบกลอีกอะพี่กาเหว่า
พี่รู้แต่พูดอะไรไม่ได้ ต้องให้ชะตากรรมเป็นไปตามฟ้าดินกำหนด
อะ ถ้ารู้จริงแล้วก็ พี่บอกได้ไหมว่ามนุษย์ผู้มีผิวพรรณดั่งเทวดาเนี่ยทำไมถึงมาได้ตกอับอยู่ในป่า เชอะถ้าพี่กาเหว่ารู้จริงแล้วก็ พี่กาเหว่าต้องเล่าชาติกำเนิดของสุวรรณสามให้ฉันฟังสิ
ขอเราอีกทีได้ไหมล่ะ
ลำบากนะก็ไม่ต้องหัวเราะก็ได้ ชักหมั่นไส้พี่กาเหว่าแล้วนะ
น้องสริกาต้องใจเย็นๆ เป็นนกเป็นกาต้องไม่ใจร้อนต้องมีสติมีปัญญา ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ชื่อว่าสัตว์ผู้มีอาณาจักรเป็นแผ่นฟ้าและเหนือแผ่นดิน
ขี้คุยอีกแล้ว
<laughs> อดเผลอไม่ได้นะน้อง
สงสัยจะไม่รู้เรื่องที่ถาม เลยแกล้งเฉไฉไปเรื่องอื่น
มีหรือคนอยากเอ้ย <laughs> นกอย่างกาเหว่าจะไม่รู้ดีไปซะทุกอย่างนี่จำไว้ด้วยนะฉันน่ะไม่ได้เป็นนกธรรมดานะเป็นนกในวรรณคดีจ้ะสารพัดจะรู้พูดได้ระลึกชาติได้ด้วย
เอาละเอาละเอาละฉันเชื่อละ พี่กาเหว่าเริ่มเล่าเรื่องความเป็นมาของสุวรรณสามได้ละ ฉันอยากฟัง
อันดาบททุกูลกุมารและดาบสนีปาริกา บิดามารดาของสุวรรณสามนี้จำเดิมไม่ได้มาบำเพ็ญเป็นดาบสดาบสนีอย่างนี้หรอก แต่ด้วยใจใฝ่ธรรมจึงได้เสียสละทุกอย่างออกบวชอยู่ในป่า และเมื่อเบื้องบนอันได้แก่พระอินทร์ท่านทรงเล็งเห็นแล้วว่าต่อไปภายภาคหน้าจะเกิดอันตรายใหญ่หลวงแก่ดาบสและดาบสนีคู่นี้ ท่านจึงโปรดให้ทั้งสองนั้นมีบุตร
ถือบวชอยู่เนี่ยนะมีบุตรได้ด้วยเหรอ
นี่เอาเถอะน่าอย่าเถียงได้ไหมก็บอกแล้วไงว่าพระอินทร์ท่านโปรดให้มีบุตรท่านก็ทำอะไรให้มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นละนารู้ไว้ซะด้วย
จ้าจ้าจ้าพี่แค่เนี้ยต้องดุกันด้วย
แน่ไม่ได้ดูสักหน่อยนะเสียงดังเท่านั้นเองอ่ะ
เออแล้วบุตรที่เกิดก็คือสุวรรณสามนะใช่ไหม
ก็ใช่นะสิก็สุวรรณสามนี่แหละ ก็เพราะเมื่อเกิดมามีผิวพรรณดังทองคำถึงได้ชื่อว่าสุวรรณสามกุมารไง
แต่แย่หน่อยนะ ทั้งดาบสและดาสินีบิดามารดาของสุวรรณสามเป็นคนตาบอดด้วยกันทั้งคู่ซะด้วย
ก็เพื่อจะมาบอดเมื่อสุวรรณสามกุมารมีอายุได้16 ปีแล้ว เมื่อเริ่มแตกเนื้อหนุ่มดังเปรี้ยงๆแล้วนั่นแหละ
หรอแล้วเพิ่งมาบอดหรอกเหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไมถึงบอดล่ะพี่
แม่เรื่องมันซับซ้อนแต่ปางก่อนนะก็เกี่ยวกับพระอินทร์ท่านอีกนั่นแหละต้องการให้สุวรรณสามได้เลี้ยงดูบิดามารดาเป็นตัวอย่างให้สัตว์โลกได้เห็นถึงความเมตตากรุณากตัญญูรู้คุณอะไรนั่นแหละ ท่านถึงได้ทำเรื่องขึ้นเพราะรู้ว่าสองดาบสและดาบสินีจะต้องตาบอดเพราะกรรมเก่า ก็เลยถึงได้ให้เกิดบุตรมาเพื่อเลี้ยงดูไงล่ะ
แต่ฉันติดใจเรื่องกรรมเก่าของบิดามารดาของสุวรรณสามซะละ
เนี่ยเจ้าน่ะถามมากพี่ก็ต้องพูดมาก
แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าพูดมากหรอกพี่เขาเรียกว่าได้เผยแพร่สารคดีแห่งคุณงามความดีให้แก่พวกที่อยากจะรู้เรื่องราวเป็นความดีซะอีกนะ
เอาล่ะเจ้าไม่ต้องยอพี่หรอกน้ำลายแตกมาจนถึงเพียงนี้แล้วมันก็ต้องเล่าต่อให้เจ้ารู้โดยถ่องแท้สิ
นั่นสิพี่แล้วบิดามารดาของสุวรรณสามท่านไปทำกรรมอะไรไว้แต่ชาติปางไหน ถึงได้ส่งผลให้ท่านต้องมาตาบอด
จะพูดไปแล้วก็ไม่น่าสงสารไม่น่าพุทโธด้วยหรอก ท่านดาบสทุกูลกุมารและดาบสนีปาริกานั้นนะ เมื่อชาติปางก่อนเป็นครอบครัวหมอใช่นะ ท่านดาบสทุกูลกุมารเป็นหมอตาส่วนดาบสนีปาริกาเป็นพันยาผู้ช่วยในการจัดยาทางรักษาตาจ่ายแจกกับผู้ป่วย ก็เป็นผู้ช่วยหรือพยาบาลนั่นแหละ
จ้าจ้าฉันเข้าใจแล้วไงอ่ะ
ครั้งหนึ่งคนไข้ทางตาซึ่งเป็นเศรษฐีได้มาหาหมอตาทุกูลกุมารให้ช่วยรักษาตาที่ป่วยอยู่ทุกูลกุมารก็รับรักษาให้ รักษาจนตาของท่านเศรษฐีหายเป็นปกติ แต่เหตุการณ์ไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้นแบบที่ฝรั่งเขาแต่งเพลง Whatever will be will be แปลว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นแหละ อยู่ๆเช็คที่เศรษฐีท่านจ่ายให้หมอตาเกิดเด้งซะนี่ กลายเป็นว่าเศรษฐีไม่ยอมจ่ายค่ารักษาตาให้กับหมอทุกูลกุมาร
อ้าวแบบนี้ก็โกงกันนะสิ
ก็โกงกันนะสิเรียกว่าเศรษฐีโกงค่ารักษาหมอตา แบบนี้มีได้ทุกยุคทุกสมัย
อ้าวพี่กาเหว่า จะหลับหรือไงเห็นยืนโงกเงกเนี่ย
น้ำลายมันเหนียวนะได้ผลไม้แช่เย็นเอ้ยผลไม้สดๆสักพวงสองพวงก็ดีสิ
เดี๋ยวพี่ เมื่อกี้ยังไม่จบนี่หมอตาถูกโกงแล้วมีอะไรเกิดขึ้น
อ้าวมันก็ต้องแก้แค้นละสิ น้อยแน่ใครจะให้ลูกคมกันได้ง่ายๆ แล้วเป็นถึงเศรษฐีด้วยนะมีเงินหลายหมื่นล้านน้อยมาโกงค่ารักษาตาอย่างนี้มันต้องนั่งยางเผาแล้วล่ะ
แล้วหมอตาทุกุลกุมาร เลยจับเศรษฐีขี้โกงนั่นยางเผาทั้งเป็นเหรอพี่
<laughs> สมัยนั้นนะคนไม่เหี้ยมเกรียมขนาดนี้หรอกท่านหมอตาทุกูกุมารก็เดินรอบบ้านเอามือไขว้หลังระบายความแค้นจนสนามหญ้าหน้าบ้านเลี่ยนเตียนโล่งก็นึกไม่ออกว่าจะแก้เผ็ดเศรษฐีขี้โกงนั้นได้ยังไง นางปาริกาผู้พัญญาทนเวียนหัวไม่ไหวก็เลยออกอุบายแยบยลว่าเรื่องนี้ไม่ยากสักหน่อยให้คนไปบอกเศรษฐีคนนั้นว่ายังมียาอีกขนาดหนึ่งซึ่งต้องหยอดต้องทาแม้ว่าตาจะหายเป็นโรคแล้วไม่งั้นตาทั้งคู่ก็จะกลับบอดหากไม่ได้ยาขนาดนี้ไปเสริมเศรษฐีขี้โกงก็จะมีความโลภประจำตัวเป็นอย่างมากก็เชื่อสนิท พระท่านว่าความโลภโมโทสันนั้นบังตาบังสติปัญญาให้กลายเป็นคนโง่เขลาได้ฉันใด เศรษฐีรายนี้ก็คงเป็นได้ดังนั้นจึงรับยาจากทุกูลกุมารกับนางปริกามาหยอดตาทันใดนั้นก็เห็นผลทันใจแล้วครับตาทั้งคู่ของเศรษฐีบอดสนิทเป็นที่น่าเวทนานัก
โถ เวรหนอเวร
ใช่ ทุกูลกุมารกับนางปริกาสร้างเวรกับเศรษฐีทั้งท่าโหสิถือว่าได้ช่วยคนโดยไม่รับค่าตอบแทนเป็นกุศลเสียก็คงจะได้บุญกุศลมหาศาลไปแล้ว ก็เลยต้องมารับกรรมมาเกิดชาตินี้และต้องมาตาบอดเมื่อลูกชายได้อายุ16โดยสองดาบสดาบสนีถูกพิษงูพ่นใส่ขณะบำเพ็ญพรต
อย่างนี้นี่เองท่านดาบสทั้งสองถึงได้ตาบอดเนื่องมาจากกรรมเก่าที่ทำไว้
ใช่แล้วใครสร้างกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็ว ตอนนี้รู้จักสุวรรณสามได้ดีหรือยังล่ะ
จ้ะพี่พอได้เรื่องหน่อยจะได้ติดตามต่อไปให้สนุก ว่าแต่พี่ชักจะไม่ได้เรื่องซะละ
อ้าว
คนของพระราชากับตัวพระราชากำลังโอบล้อมเข้ามาที่กลุ่มของสุวรรณสามกับสัตว์พวกนั้นน่ะ
ฮะ เหรอ
ดูสิพี่ เขากำลังจะทำร้ายสุวรรณสามหรือว่าทำร้ายสัตว์กันแน่
ถ้างั้นดูเข้าไปเดี๋ยวก็จะรู้เองนะ
หนุ่มผู้นั้นน่ะ คงจะเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงพวกนั้นนะ พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว พวกเจ้าอย่าเพิ่งลงมือนะ สัตว์พวกนี้ทั้งเนื้อทรายเก้งกวางดูเชื่อง เดินตามมนุษย์พวกนี้ต้อยต้อย ไม่ได้มนต์สะกด หากจะเลือกยิงด้วยธนูที่เรามี ก็คงจะขนไปไม่ไหว แต่ข้ากำลังแปลกใจนะ มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ไม่แน่ว่าจะเป็นเทวดาหรือพญานาคกันแน่
ข้าพุทธเจ้าคิดว่า น่าจะจู่โจมจับตัว แล้วจัดการกับสัตว์เหล่านี้ซะเลย ควรไม่ควรโปรดเกล้าได้รับสั่งพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้นะ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะถ้าเป็นองค์เทวะจริง เมื่อรู้ว่ามีภัย ก็จะรีบเหาะหนี หรือหากเป็นพญานาคปลอมแปลงมา ก็จะมุดดินไปซะก่อนที่เราจะทันถึงตัว
แต่น่าจะเป็นมนุษย์พระเจ้าค่ะ เพราะถือผลหมากรากไม้อีกบ่าก็เทินหม้อน้ำมาด้วย เป็นเทวดาพญานาคจริง ก็คงไม่ต้องลำบากเสาะหาสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง
เจ้าจะแน่ใจได้ยังไง
พระองค์รีบทรงรับสั่งเถอะพระเจ้าค่ะ จะให้พวกข้าพเจ้าทำประการใด ก็จะสนองพระประสงค์ได้ทัน ก่อนที่พวกมันจะคล้อยไปไกลกว่านี้
เรานึกขึ้นมาได้แล้วนะ ทะลุอาบยาพิษของเราดอกนี้ คงจะหยุดทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเทวาหรือพญานาค พวกเจ้าหลีกไป
ไวเท่าความคิด ท้าวกบิลยักษราช ง้าวธนูทรงเล็งไปที่สุวรรณสาม ธนูอาบยาพิษดอกนั้นพุ่งออกจากแหล่งแม่นเหมือนจักวางเสียบเบื้องหลังตรงกับแนวอกของสุวรรณสามท่ามกลางเสียงกระเจิดกระเจิงของสัตว์ป่าและเสียงครวญครางของสุวรรณสาม
โอ้ย มาฆ่าเราทำไม โอ้ย โอ้
สายพระเนตรของท้าวบิลยักขราช เห็นถนัดว่า สุวรรณสามต้องธนูอย่างจัง แต่หาได้มีอาการรุกรนกรีดร้องโวยวาย กิริยาที่ค่อยๆล้มลงนั้นนุ่มนวล แม้หม้อน้ำที่เทินอยู่ก็มิหกหล่น กลับค่อยๆวางลงอย่างทนุถนอมข้างกายที่เอนราบเพราะพิษธนู ใบหน้าว่าเจ็บปวด แต่ก็ไม่ได้แสดงถึงความโกรธแค้นอาฆาตกับผู้ที่ได้กระทำตน มิได้ผรุสวาทด่าว่าผู้ประทุษร้าย เมื่อเห็นร่างของท้าววิรยคราชมาปรากฏใกล้ๆ ก็กลับเงยหน้าขึ้นถามด้วยวาจาที่อ่อนหวาน จนท้าววิรยคราชถึงกับทรงนิ่งตะลึงงุนงง
ท่านใช่ไหม ที่เป็นเจ้าของธนูดอกเนี่ย
ใช่เราเอง
ข้าพเจ้าทำผิดคิดร้ายอะไรกับท่านมาก่อนตอนนั้นเหรอ
เปล่า คือว่าเรากำลังมาล่าสัตว์ เรามาเห็นท่านซะก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นเทวาหรือพญานาค ใจหนึ่งไม่ได้ตั้งใจว่าจะเจตนาฆ่าแกง แต่ใจหนึ่งเห็นว่า ท่านออกจะเป็นของแปลก อยากจะได้ไว้ในครอบครอง เพราะคนอย่างเรา หากต้องการได้อะไรก็ต้องได้
โอ้ ข้าพเจ้า คงจะไม่รอดแล้ว ข้าพเจ้าเพิ่งจะรู้ว่า ความเจ็บและความตาย มันทรมานเหลือเกิน คงไม่มีสิ่งมีชีวิต ต้องการให้มันเกิดกับตนอย่างนี้ แล้วท่านจะทำยังไงกับข้าพเจ้าต่อไป แต่เมื่อข้าพเจ้าไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่สิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นเทวดาหรือว่าพญานาค แล้วข้าพเจ้าก็ไม่เคยได้บาดหมางอะไรกับท่านสักนิดมาก่อน
เรา ตอนนี้ก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันทหาร
พะยะค่ะ
ช่วยเขาได้ยังไงดีฮะ
คือว่า
เห็นจะช่วยอะไรข้าพเจ้าไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้ารู้ตัวดี มันเจ็บ มันปวดรวดร้าวไปหมด
คือ เราเป็นราชานะ เราน่ะทำได้ทุกอย่างบอกมา จะให้เราทำยังไง
อ๋อไม่ ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรจากท่านอีกแล้ว ท่านฆ่าได้ ท่านทำลายชีวิตได้ แต่ท่านคงชุบชีวิตให้เราใหม่ไม่ได้ ท่านใช้ความยิ่งใหญ่เพื่อทำลายได้ คนทุกคน ทำอย่างท่านได้ทั้งนั้น แต่มีคนสักกี่คนกัน ที่จะช่วยทุกคนนะ ฟื้นคืนชีวิตกลับมาได้
เอา เจ้าจะด่าว่าเรายังไง เราก็รู้ผิดแล้ว น่าละอายนะ เจ้าแท้ๆที่เป็นคนถูกเราทำร้าย กลับไม่ได้แสดงกริยาวาจาโกรธอาฆาต ซ้ำยังเตือนสติให้เราได้คิดซะอีก ใช่สิ เราเป็นราชา เป็นผู้ยิ่งใหญ่ จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ทำไม่ได้อย่างเดียวคือชุบชีวิตคนที่ตายแล้วให้ฟื้น
ข้าพเจ้าถือว่า คงเป็นกรรมของข้าพเจ้าเอง แต่อนาถนัก ที่ข้าพเจ้าจะต้องทำให้บิดามารดาที่อยู่เบื้องหลัง ต้องพลอยลำบากยากเข็ญ เมื่อสิ้นข้าพเจ้าไป
บิดามารดา หมายความว่าเจ้ามีพ่อมีแม่อยู่เบื้องหลังนั่นเหรอ
ใช่แล้ว ทุกวันนี้ บิดามารดา ก็ได้ข้าพเจ้า ที่ดูแลเลี้ยงดูท่าน เพราะท่านทั้งสองนั้นตาบอดสนิท ข้าพเจ้าคนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องหาอาหารดูแลให้ความสุขกับท่าน หากขาดข้าพเจ้าไป ก็เหมือนกับท่านทั้งสอง ได้ถูกตัดแขนตัดขาทิ้งไปอีก ท่านคงจะลำบากมากมายเหลือเกิน
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เพราะความอยากได้โดยไม่คิดของเราแท้ๆ
ป่านนี้ท่านทั้งสอง คงชะเง้อฟังเสียงข้าพเจ้า รอผลไม้และน้ำที่ข้าพเจ้าจะหาไปป้อนไปปฏิบัติท่าน ข้าพเจ้าคงไม่มีวาสนา ได้ไปหาท่านทั้งสองได้อีกแล้ว ข้าพเจ้า กำลังจะมองอะไรไม่เห็น
ฮะ
ข้าพเจ้ากำลังจะขาดใจ แต่ข้าพเจ้า ไม่ได้คิดเสียดายชีวิตตัวเองเลย ข้าพเจ้าจึงอยากมีชีวิตอยู่ เพื่อกลับไปหาบิดามารดา เพื่อปรนนิบัติให้ท่าน พ้นจากความหิวโหย ข้าพเจ้า
ทหารนี่
พะยะค่ะพะยะค่ะอยู่นี่พะยะค่ะ
บอกเราสิ จะช่วยให้หนุ่มน้อยผู้นี้มีชีวิตอยู่ได้ยังไงบอกมาสิ
ไม่ทราบกล่าวพะยะค่ะไม่ทราบกล่าว
ท่านช่วยข้าพเจ้าได้ ช่วยให้ทหารของท่าน ได้นำน้ำนำผลไม้ ไปให้บิดามารดาแทนข้าพเจ้าด้วย อย่าให้ท่านทั้งสอง ต้องอด ต้องทรมานเหมือนกับข้าพเจ้าเลย
โอ้ย
ท้าวบิลยัคราชทรงทำอะไรไม่ถูก รีบเข้าประคองร่างของสุวรรณสามไว้ ตรัสถามสุวรรณสามอย่างละล่ำละลัก ว่าบิดามารดาของสุวรรณสามนั้นพำนักอยู่ณแห่งหนตำบลใด ใกล้ไกลจากนี้แค่ไหน สุวรรณสามก็พยายามชี้แจงแนะหนทางให้ทรงทราบด้วยกิริยาที่จวนเจียนจะหมดสติลงไปทุกขณะ
เบื้องหน้าข้าพเจ้าไปเนี่ย ให้ท่านใช้ทหารของท่านตรงไป หนทางอาจจะกันดารสักหน่อย ก็อย่าได้ลัดเลี้ยวไปทางไหน ข้าพเจ้าเชื่อว่าทหารของท่าน จะได้พบอาสม ที่บิดามารดาข้าพเจ้าอาศัยอยู่
ไม่เป็นไร ไม่เหลือบากกว่าแรงทหารของเรา ยากลำบากกว่านี้ เขาก็ต้องไปกันได้ เรานี่ไม่ดีเลย ที่มีใจทำร้ายกับเจ้าได้ลงคอ โดยไม่คาดคิดมาก่อนว่า จะต้องทำให้พ่อแม่ของเจ้าพลอยมาลำบากไปอีก นอกจากนี้ เจ้าบอกเรามา จะให้ช่วยเหลืออะไรอีก เรารู้สำนึกว่าได้ทำผิดกับเจ้าเหลือเกิน คนดีมีคุณธรรมกตัญญูเลี้ยงบิดามารดาอย่างเงี้ย ไม่น่าจะต้องมารับกรรมเพราะเราเลย
ข้าพเจ้าบอกท่านแล้ว ถือว่าข้าพเจ้า ได้รับกรรมที่ข้าพเจ้าเคยสร้างสมเอาไว้
แต่เป็นกรรม กรรมเพราะเราสร้างบาปให้กับเจ้า เราต้องรับผิดชอบ ขอให้สัญญาว่า เราจะไปพบบิดามารดาของเจ้าเองนะ เราจะดูแลบิดามารดาของเจ้าอย่างดีเลย นี่เป็นวาจาสัตย์ของเรา ซึ่งเป็นมหาราชา
ข้าพเจ้าดีใจนะ แม้ว่าจะสิ้นลมไปเดี๋ยวนี้ ก็หมดห่วงเรื่องพ่อแม่ และขอบใจในความเมตตาของท่าน ความตั้งใจจริงของท่าน ที่จะไปพบบิดามารดาของข้าพเจ้านะ อาจจะช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นำท่านไปยังอาสมของบิดามารดาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอ
นี่เจ้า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 
ได้โปรดพะยะค่ะณบัดนี้เขาสิ้นลมหายใจเสียแล้วล่ะพระเจ้าค่ะ
เอ้ย บาปกรรมแท้ๆหนุ่มน้อยคนนี้แท้ๆที่ทำให้ข้าเริ่มคิด พวกเจ้านี่ทำอะไรไม่ได้ท่าเลย
พระอาญามีผลกล่าว
ทำลายสิ่งที่ดีงามเหล่านี้โดยไม่สมควรเลยเห็นไหมเห็นไหม
ข้าน้อยสมควรตาย
เขาไม่รู้กตัญญูอุตส่าห์มาหาอาหารน้ำท่าไปปฏิบัติพ่อแม่ตาบอด
ใช่
แล้วนี่หากเราหาพ่อแม่ก็ไม่พบ พ่อแม่ของเขานี่พลอยอดตายไปด้วยเลยเนี่ย ทหาร
พะยะค่ะ
ข้าขอประกาศสิทธิ์ ต้องติดตามหาพ่อแม่ของหนุ่มน้อยคนนี้ให้พบ ใครพบเป็นคนแรก ข้าจะบำเหน็จรางวัลให้อย่างงามไปได้แล้ว
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เห็นเนื้อสายแกงกวางลีลอยอยู่เบื้องหน้าไม่ยอมหนี ขอพระกระแสรับสั่งให้ทำประการใดพระเจ้าค่ะ
อย่าไปทำอันตรายมันนะ สงสัยจะเป็นสัตว์ของเจ้าหนุ่มน้อย มันจะพาเราไปพบพ่อแม่ของเขา ตามมันไปเดี๋ยวนี้เลย ที่เหลืออยู่นี่เฝ้าศพให้ดีนะเดี๋ยวข้าจะกลับมา
พะยะค่ะ